ทุกคนข่อยมายง อ่าถั่วลันเตาข่อยนะคะ สองแปลงนี่ค่ะ ตอนนี้เวลาทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ทุกคนข่อยมานางโลกหญ้านะคะ แล้วก็พรวนดินทั่ว ลันเตาข่อยนะคะ อ่าผักข่อยนะ หญ้ากุมหญ้าคุ้มเบิดเลยค่ะทุกคน อ่ามี เอฟ ซี อ่าคอมเมนต์บอกว่าเป็นเพราะว่าเฮาบ่เปลี่ยนดินใช้ดินเก่านะคะ อ่าข่อยก็คุยกับพ่อใหญ่มื้อเช้านี้นะคะพ่อใหญ่ก็ว่าคือกัน อ่ามันเพิ่งจะเป็นสองปีนี่แหละค่ะที่มีหญ้าคุ้มแบบนี้ปีกายกับปีนี้นะคะตั้งแต่ปีก่อนๆที่ปลูกก็บ่คุ้มคักปานนี้ค่ะทุกคน มันเป็นอ่าหญ้าเบี้ยน้อยๆที่ อ่านี่แหมทุกคนนี่ หญ้าเบี้ยน้อยๆแบบจั่งซี้นี่นี่ นั่นล่ะหลายหลาย วันนี้คันข่อยสิ เคลียร์ออกเบิดจั่งซี้ผักอ่าต้นน้อยๆมันก็จะออกนำนะคะทุกคนข่อยก็เลยจะปล่อยให้มันใหญ่ซะก่อนจั่งค่อยจะจะลกออกนะคะ นั่นแหละ เฮ้ย จะสิเฮ็ดจั่งใด นั่นแหละ แต่ว่ามื้อนี้ก็ ก็ค่อยลกอ่ะต้นผักหอมนี่แหละค่ะถิ่มผักหอมหลายหลาย มันเป็นวัชพืชนะคะแต่ว่ามันก็กินได้อยู่พ่อใหญ่บอกว่า ลกออกเบิดโลดว่าซั่น มันอกลกออกเบิดบ่ได้ดอกเพราะว่ามันต้นน้อยอยู่นะคะ เดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อนค่ะก็จะลกออกเบิดนะคะทุกคนเนี่ย นั่นแหละ ปีหน้า หรือว่าปีหน้าจะเฮ็ดแบบนี้ทุกคนเฮาเอายาฉีดยาฆ่าหญ้า <laughs> แล้วทีนี้ก็ผสมดินใหม่ แต่ว่าคันซื้อดินมันก็แพงนะคะ ซื้อดินเนี่ยบ่ต่ำกว่าห้าพันก็เห็นเพื่อนบ้าน อ่าหลังนั้นนะคะอ่าที่เพิ่นมีลูกห้าคนน่ะเพิ่นซื้อซื้อดินซื้อดินมาปลูกนะคะ นั่นแหละแล้วก็ อ่าเอาเอาปุ๋ยเอาดินน่ะถุงมาผสมน้ำนะคะทุกคน แต่ก็ต้องลงทุนหลายนะคะ ลงทุนน่ะ ห้าพันหกพันเจ็ดพันกับซื้อ กับซื้ออ่าดินถุงปุ๋ยนะมาผสมก็จะเป็นเงินบ้านเฮาก็หลายหมื่นนะคะทุกคนข่อยก็บ่อยากลงทุนขนาดนั้นนะคะ นั่นแหละ ตอนนี้ก็แก้ไขสถานการณ์ไปด้วยการอ่าโลกหญ้าถิ่มนะคะทุกคนเดี๋ยว ให้ช่วงหน้าฝนก่อนทุกคนตอนนี้นะ อ่าฝนมันรินเมื่อวานนี้แต่ว่ายามมื้อเช้าน่ะมันก็แห้งกินๆคือเก่านะคะทุกคนมันบ่อ่า มันบ่คือบ้านเฮาเด้คันบ้านเฮาฝนตกอ่ามื้อหนึ่งสองมื้อมันก็จะชุ่มชื้นนะคะแต่อยู่นี่นะมันลมแฮงแล้วมันก็จะแห้งเลยเพราะว่าดินอยู่นี่นะมันเป็นดินทรายนะคะทุกคนมันบ่แม่นดินเหนียวคือบ้านเฮามันเป็นดินทรายมันก็เลยแห้งกินไวนะคะ เบิ่งต้นน่ะต้นผักโหมอันนี้นะที่กินได้แซ่บๆนะคะทุกคนแล้วหญ้าที่หลายๆนี่นะก็เป็นอ่าก็เป็นผักกินได้คือกันเด้อค่ะที่เขาเอิ้นอ่าหญ้าผักลืมผัวนั่นแหมทุกคนอ่าบ้านเฮามันก็จะคล้ายๆผักแกงขมที่เขาเอาไปอ่อมใส่เขียดใส่หยังซี้นะคะนั่นแหละแต่ว่าข้อยก็บ่เคยกินดอกแต่เวลามันยาวมันใหญ่มันก็จะเป็นอ่าเป็นเครือน้อยๆนะคะนั่นแหละหลายหลายอยู่นี่นะคะอ่าทุกคนพอแล้วล่ะลกส่ำนั้นล่ะเดี๋ยวมื้ออื่นจั่งค่อยมาเฮ็ดใหม่มันต้นน้อยเวลาเราหยุมลกหญ้าออกจั่งซี้เบี้ยผักก็ออกนำคือกันน่ะค่ะนี่ขนาดอาจจะสองทุ่มแล้วเด้อค่ะทุกคนยังแดดนี่อยู่บรรยากาศดีบ่คะ <laughs> มื้อนี้ก็จะมาเว้าทักทาย เอฟ ซี คือเก่านั่นล่ะค่ะมื้อเช้านี้ลูกชายหล่าพ่อใหญ่ฝรั่งก็โทรมาแสดงความยินดีกับข้อยที่ข้อยได้งานซัมเมอร์นะคะทุกคนอ่าแกก็บอกว่าเดือนมิถุนาอ่าแกก็จะมาลงมาพี่นะคะเพราะว่าหลานสาวลูกสาวอ่าคนกลางของลูกชายอ่าของพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะแกก็จะเรียนจบนะคะอ่าเรียนจบแล้วที่นี่อ่าแกก็เลยจะมาร่วมแสดงความยินดีนำอหย่างสิเขาก็จะจัดงานอหย่างสิล่ะค่ะทุกคนแกก็เลยบอกว่าอาจจะมานอนนำจะคืนสองคืนว่าซั่นนั่นแหละนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยพามาเบิ่งดอกอ่ะแมกโนเลียอีกนะคะเนี่ยถ้ามันต้นสูงต้นใหญ่น่ะมันจะงามมากเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นดอกไม้อ่าที่เป็นดอกดกนะคะใบน้อยนะคะใบบ่หลายนะคะแล้วก็ดอกดกมากเลยนะคะนั่นแหละมันจะสวยมากเลยถ้ามันต้นใหญ่นะคะปีที่แล้วข่อยกับพ่อใหญ่ไปเบิ่งอยู่ร้านเขามันต้นบักใหญ่สูงนะคะเขาจะขายพันสองพันสามนี่แหละคันข่อยจำบ่ผิดนั่นแหละ นะคะเอ่อมีคนน่ะอ่าถามข้อยเรื่องอ่าเพื่อนบ้านวัยชราข้อยเชสตินนะคะอ่าพอดีมื้อวานนี้ค่ะทุกคนยามมื้อแลงข้อยกับพ่อใหญ่น่ะไปซื้ออ่าผักนะคะไปซื้อผักไปซื้ออ่าผลไม้อยู่ที่อ่านี่แหละในเมืองโทโซดนี่แหละอ่าพ้อกันกับเลาพอดีนะคะกับลูกสาวนะคะนั่นแหละก็เลยได้อ่าคุยกันแล้วทีนี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็เลยเว้าให้แกฟังว่าข้อยอาจจะได้มาอ่าอ่าทำงานอยู่อ่ามาริยาแฮมเมดอ่าสามีเลาก็อยู่หั้นค่ะทุกคนเลาก็เลยว่าอ่าพอดีอาจจะได้ดูแลสามีเลานำว่าซั้นค่ะข้อยก็เลยว่าคันแม่นอ่าได้พ้อนะคะอาจจะต้องพ้ออยู่ล่ะค่ะทุกคนนั่นแหละเลาก็เลยอ่าดีใจกับข้อยที่ข้อยน่ะได้มาทำงานอ่าอยู่นี่ทุกคนแม่นรถอ่า ambulance แม่นผู้ใดเป็นหยังเนาะหรือว่าไฟไหม้เอ้ยเข้าไปทางพู้นทุกคนนั่นแหละนั่นล่ะค่ะแกก็เลยแสดงความยินดีกับข้อยน่ะค่ะว่าอ่าเว้าเรื่องสามีเลาล่ะค่ะสามีเลาก็เป็นอ่าโรคอัลไซเมอร์แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้ต้องนั่งรถเข็นจั่งซี้น่ะค่ะนั่นล่ะค่ะอ่าเว้าเรื่องอ่าคนชราอยู่ประเทศนี้น่ะค่ะอ่าหลายๆคนน่ะที่บอกว่าเกี่ยวกับการมีบ้านกับมีอพาร์ตเมนต์จั่งซี้น่ะค่ะอ่าคนชราประเทศสวีเดนส่วนมากเขาก็จะขายบ้านตอนที่เขาบ่สามารถดูแลบ้านได้ก็จะไปอยู่บ้านพักคนชราแทนน่ะค่ะนั่นแหละแล้วทีนี้อ่าในกรณีของอ่าเชสตินนี่อ่าเลาน่ะยังช่วยเหลือตัวเองได้อยู่น่ะค่ะแล้วทีนี้ก็มีอ่าอ่าพยาบาลเที่ยวมาคนทำงานที่ดูแลอ่าคนชราแล้วก็เที่ยวมาอ่าวัดความดันเลามาให้ยาเลาเวลาเลาบ่สำบายจั่งซี้น่ะค่ะแต่ตอนนี้เลาก็สามารถอยู่คนเดียวได้เลาก็อยู่บ้านน่ะค่ะเวลาที่เลาช่วยเหลือตัวเองบ่ได้จั่งซี้น่ะค่ะจั่งค่อยไปอยู่บ้านพักคนชรานะคะเพราะว่าอ่าเพิ่นลูกเต้าเพิ่นก็เป็นคนอ่ามีฐานะนะคะก็เลาก็ถือว่าเป็นคนอ่ารวยนะคะทุกคนนั่นแหละถ้าอ่าเพิ่นยังช่วยเหลือตัวเองได้อยู่นะเพิ่นก็จะอยู่บ้านนะคะนั่นล่ะค่ะถ้าช่วยเหลือตัวเองบ่ได้ก็จะย้ายไปอยู่บ้านพักคนชรานะคะคืออันนี้น่ะมันก็เป็นอ่าอ่าระบบอ่าของอ่าทางสวีเดนนะคะประเทศสวีเดนเขาก็จะอ่าลูกเต้าก็จะก็ก็จะบ่ได้อ่าดูแลพ่อแม่นะคะก็จะเอาพ่อแม่น่ะอ่าไปอยู่บ้านพักคนชราให้พยาบาลให้อ่าคอมมูนดูแลจั่งซี้นะคะทุกคนนั่นแหละทุกคนยามแลงมาก็หนาวนะคะ ทุกคนมื้อนี้เราคุยกันแค่นี้นะคะมื้อนี้บ่มีแนวคุยหลายดอก เพราะว่ามื้อนี้ข่อยก็เมื่อยเมื่อยบ่รู้ว่าเป็นอิหยัง
I don't hear the fireman.
นะคะ Yeah, I hear, but they
They go här.
yeah, they go in uh, uh, Ronnie house, the wagon, I think.
Eller här.
Yeah, nine not here there.
Där borta.
อ๋อเบิดตะ
Okej.
เออนั่นแหละ
Ja, det går round round.
อืม
Janne säger det.
อืม.